เทปแซนด้าเสนอนิทานสำหรับคุณหนู
สวัสดีค่ะคุณหนูหนูที่รักทุกคน
สวัสดีครับคุณหนู
วันนี้ก็พบกับลุงเหน่งกับป้านวลอีกแล้วนะคะคุณหนู วันนี้ลุงเหน่งก็มีนิทาน จะเล่าให้ฟังอีกเยอะเชียวค่ะ เนี่ยวันนี้รู้สึกจะเป็นเรื่องช้างเกเรใช่ไหมคะลุงเหน่ง
ใช่จ้ะวันนี้ลุงจะเล่านิทานเรื่องช้างเกเร
คุณหนูเคยเห็นช้างไหมคะ ตัวมันโตโตนะคะมีใบหูกลางใหญ่สองข้างเชียวค่ะ มีจมูกยาวแล้วก็ ใช้จับอะไรก็ได้ค่ะที่มันถนัด เราเรียกมันว่างวงนะคะ บางตัวก็มีงาด้วยค่ะ งาของมันนี่นะคะคุณหนูมันใช้เป็นอาวุธได้ด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ป้องกันตัว อย่างดีเลยค่ะแทงศัตรูที่มาทำร้ายมันหรือว่าเมื่อเวลามันโกรธมันก็ จะใช้ งานี่แหละค่ะทำร้าย ลุงเหน่งจะเล่าเลยดีไหมคะคุณหนูจะฟังเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะฟังนะคุณหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีช้างตัวหนึ่งรูปร่างมันใหญ่โตมาก โตกว่าช้างทุกตัวเลยแหละคุณหนู และก็กำลังหนุ่มแน่นเสียด้วยสิ ร่างกายของมันจึงแข็งแรงกว่าใครๆ แล้วงาของมันก็ยาวมาก ยาวกว่าช้างทุกตัวที่อยู่ในป่า เพราะตัวมันโตกว่าใครๆนี่เองมันจึงไม่เกรงกลัวใครเที่ยวรังแกช้างอื่นๆไปทั่ว ไม่มีใครกล้าสู้กับมันเลย ตัวไหนสู้ก็แพ้และถูกมันเอางายาวๆแทงตายหมด มันเดินไปทางไหน ใครเห็นก็วิ่งหนีมันหมด จนเขาเรียกมันว่าเจ้าช้างเกเร ด้านทิศตะวันออกของชายป่า มีหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีโขดหินล้อมรอบ มีทางเข้าทางเดียว ช้างทุกตัวจะมากินน้ำที่นี่เป็นประจำ มีแม่ช้างอยู่ตัวหนึ่ง เป็นช้างแม่ลูกอ่อน นำลูกตัวเล็กๆมากินน้ำที่หนองน้ำนี้ด้วย
มาลูกมาทางนี้มาทางนี้มาลูกมา
ขณะที่กินน้ำอยู่นั่นเองก็เหลือบไปเห็นช้างเกเรเข้าพอดี
โอ้ยตายแล้ว
มันกำลังเดินตรงเข้ามาที่หนองน้ำแห่งนี้อย่างรีบเร่ง แม่ช้างรีบเอางวงดึงลูกน้อยเข้ามากอดไว้ทันที
หนูมาหาแม่มาลูก
นางไม่รู้จะนำลูกวิ่งหลบไปทางไหน เพราะสอง ฝั่งทางซ้ายและขวาก็เป็นแต่โขดหินสูงๆ จะพาลูกวิ่งกลับทางหลังก็ไม่ได้ เพราะเจ้าช้างเกเรกำลังเดินมา และ ถึง จะถึงตัวอยู่แล้ว
กอดแม่ไว้ลูกมาทางนี้มาทางนี้จ้ะลูก
มันใกล้เข้ามา นางช้างจึงตัดสินใจทันที พาลูกวิ่งลงไปในหนองน้ำหมายจะว่ายน้ำขึ้นไปอีกฝั่งทางนู้น
ตามแม่มาลูกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
แต่คุณหนูครับ ในหนองน้ำนั้นน่ะมันลึกมาก แล้วก็มีโคลนมากซะด้วยสิ นางช้างก็เลยจมติดอยู่ในโคลนนั้นพร้อมกับลูกน้อย เจ้าช้างเกเรเดินมาถึงพอดี นี่ แกลงไปทำน้ำในหนองให้คุณทำไม
โธ่
หนองน้ำนี้ข้าจะให้กินเป็นประจำ
จ้าจ้า
แล้วทีนี้ฉันจะกินได้ยังไงหรือแกอยากให้ฉันเหยียบตายทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ
ไม่ แม่อย่างนั้นจะกลัว
นางช้างมีความกลัวช้างเกเรเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ยิ่งกลัวจนตัวสั่นร้องขอชีวิต
กลัวอยู่แล้วจ้ะ เอ้ย ได้โปรดเธอจ้ะพ่อช้างพลายจะฆ่าฉันกับลูกเลยจ้ะฉันผิดไปแล้วจริงๆฉันกลัวเหลือเกินที่ฉันลงมาข้างล่างนี่เพราะว่าฉันไม่รู้จะพาลูกหลบไปไหนก็เลยต้องพาลูกหนีลงมาในหนองน้ำนี้
ไม่จริง
จริงจ้ะจริงจ้ะเชื่อฉันเถอะ
แกเห็นฉันจะมากินน้ำที่นี่ ถ้าแกจะหนีไปทางอื่น
จ้ะ
ก็ไปได้
ไปไม่ได้จ้ะฉันไปไม่ได้จริงๆโธ่
ทำไมไม่ไป แกล้งลงไปในน้ำทำน้ำให้คุณเพื่อไม่ให้ฉันได้กินน้ำที่ใสสะอาด ฉันจะต้องสั่งสอนแกเสียบ้าง
ไม่ใช่หรอกจ้ะ โอ๊ย
ว่าแล้วเจ้าช้างเกเรก็เอางวงของมันถอนต้นไม้และตีไปที่แม่ช้างทันที
โอ๊ย
แม่ช้างจะดิ้นหรือหลบไปทางไหนก็หลบไม่ได้
เจ็บ โอ๊ย โอ๊ย
เพราะตัวติดอยู่ที่หล่มโคลนนั้น
ลูกลูก
นางถูกตีได้รับความเจ็บปวดมาก
ทำไมนี่ลูก โอ๊ย
ปากก็ร้องขอชีวิต
โอ๊ยอย่าทำฉันเลยจ้ะ
งวงของนางก็พยายามปัดป้องไม่ให้ช้างเกเรตีมาถูกลูกของนาง นางจะขอชีวิตเพียงไรช้างเกเรก็หาได้หยุดตีไม่
โอ๊ย
มันคงตี
โอ๊ย
ตี
โอ๊ยเจ็บเหลือเกินจ้ะ
ตีจนแม่ช้างเลือดทะลัก
โอ๊ย
ไหลโซมไปทั้งตัวและในที่สุดก็ตาย ส่วนลูกช้างยังติดหล่มโคลนอยู่ ก็ได้แต่ร้องไห้เท่านั้นไม่รู้จะช่วยแม่ได้ยังไงเพราะตัวยังเล็กอยู่
แม่ แม่ตายไปแล้ว
ช้างเกเรเห็นลูกช้างน้อยติดหล่มร้องไห้มันก็พูดขึ้นว่า เจ้าช้างน้อย
จ๋า
เอ็งนึกหรือว่า เอ็งร้องไห้น้ำตาของเอ็งจะช่วยทำให้ข้าใจอ่อน
จ้า
และปล่อยให้เอ็งรอดชีวิตกลับไปได้
จ้าปล่อยฉันเถอะ
ถ้าข้าปล่อยเอ็งไป เอ็งโตขึ้นก็มีแต่จะเครียดแค้นคิดทำร้ายข้าเมื่อภายหลัง
ไม่จ้ะไม่คิดจ้ะ
ฉะนั้นข้าจะตีเอ็งให้ตายตามแม่ของเอ็งเดี๋ยวนี้แหละข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
โอ๊ยอย่าเลย โอ๊ยไม่เอาหนูไม่เอาต้นไม้หนูไม่อยากตายเหมือนแม่หนู
ว่าแล้ว มันก็เอาต้นไม้ตีลูกช้างน้อยจนตายจมหนองน้ำอยู่ตรงนั้นเอง
โอ๊ย
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มีช้างอีกหลายตัวเห็นการกระทำของเจ้าช้างเกเรใจร้ายนี้โดยตลอด แต่มันก็ไม่กล้าเข้ามาช่วย เพราะสู้กำลังเจ้าช้างเกเรไม่ได้ หลายวันต่อมา มีนายพรานล่าสัตว์คนหนึ่ง เดินทางมาด้วยความเหนื่อยอ่อน เห็นหนองน้ำนั้นก็ดีใจที่จะได้อาบและกินให้เย็นสบาย ก็จัดแจงเตรียมวางข้าวของที่แบกสะพายมาลงเอาไว้ แต่ยังไม่ทันที่จะได้วางข้าวของเลย ก็ได้ยินเสียงช้างเกเรร้องมาทางหลัง เจ้าช้างเกเรนั่นเอง มันเข้าใจว่า คนจะมาทำน้ำในหนองนี้ให้คุณอีก มันก็วิ่งตรงเข้ามาทันที หมายจะฆ่าคนให้ตายอีก นายพรานเห็นดังนั้นก็หยิบปืนยาวขึ้นมาเตรียมเล็ง พอช้างเกเรวิ่งเข้ามาใกล้ได้ระยะพอเหมาะ นายพรานก็เหนี่ยวไกปืนยิงเข้าไปทันที แต่ช้างเกเรก็ยังวิ่งเข้ามาอีก ได้ผลเลยแหละครับคุณหนู ปืนสองนัดหลัง ถูกที่ขาขวาข้างหน้า สองนัดเลย เลือดของมันไหลแดงฉานกระเด็นไปทั่ว มันทรุดหวบล้มอยู่ตรงนั้นเอง แต่มันยังไม่ตายหรอกครับคุณหนู เพราะกระสุนปืนถูกที่ขามัน เพียงมันเดินไม่ได้เท่านั้น เรายิงไม่แม่นเลย จะยิงตรงหัวมัน กลับไปถูกที่ขามัน โอ้ กระสุนหมดซะละ แย่จริงๆ จะยิงซ้ำให้มันตายหน่อยเท่านั้นกระสุนมาหมดซะอีก หาตามกระเป๋า ไม่มี มีแต่พวงพระ ไม่เป็นไรหรอก ทิ้งมันไว้ที่นี่สัก 5-6 วัน แล้วเราค่อยกลับมาตัดเอางาของมันไป แล้วก็เนื้อของมันไปขายในเมืองคงได้เงินเดีย <laughs> แล้วนายพรานก็เดินกลับบ้าน ทิ้งให้ช้างเกเรนอนเจ็บปวดอยู่ตรงนั้น มันลุกไปไหนไม่ได้ เจ็บก็เจ็บ หนักเข้าก็ได้แต่ร้องครวญคราง อีกไม่กี่วัน แผลของมันก็เริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็น แมลงวันก็มาตอมและไข่ไว้ที่แผล ในที่สุด ขาของมันก็เต็มไปด้วยหนอนที่ชอนไชกัดกินแผลเน่าของมัน มันได้แต่ร้อง และใช้งวงปัดแมลงวัน ช้างในป่าได้ข่าวต่างก็มาห้อมล้อมดูกันมากมาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปช่วยมัน และยังไม่มีใครนึกสงสารมันเลย เพราะว่ามันเป็นช้างเกเร ช้างทุกตัวจึงได้เกลียดมัน แล้วต่างก็พากันเดินผ่านพ้นไปเฉย
สมไหมล่ะนี่แหละรังแกพวกเราดีนัก
ๆใช่
ปล่อยให้ขามันเน่าแล้วก็อดอาหารตายอยู่ตรงนั้นน่ะ
สมน้ำหน้ามัน ให้ขามันขาดเลยล่ะ
พี่อย่าไปช่วยมันนะ ไปไปเหอะไปเหอะหนีไปหนีไปอย่าไปช่วยมันพี่
ต่อมานายพรานก็มายิงมันซ้ำอีกจนตาย แล้วก็ตัดเอา งาของมันไปขาย ช้างเกเรก็ไม่มีอยู่ในป่านั้นอีกต่อไป ฝูงช้างอื่นๆก็อยู่กันอย่างมีความสุขต่อมา
คุณหนูคะ คนที่คอยแต่รังแกผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนโลภมากหวงแม้แต่ของที่ไม่ใช่ของตัวเอง และเป็นของส่วนรวม ทั้งยังคิดว่าไม่มีใครสู้ตัวได้ ก็จะเป็นเหมือนอย่างช้างเกเรนี่แหละค่ะคุณหนู ต่อไปคุณหนูต้องเป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคนขี้หวงของเหมือนอย่างที่ช้างหวงหนองน้ำนะคะ
จ้ะ แหมวันนี้ลุงเล่าเรื่องเศร้าเหลือเกินนะคุณหนู เอาไว้โอกาสหน้านะ แล้วลุงจะนำนิทานที่สนุกสนุกมาเล่าให้คุณหนูฟังอีกจ้ะ
ค่ะ ถ้าคุณหนูอยากฟังนิทานก็อย่าลืมติดตามฟังลุงเหน่งป้านวลอีกนะคะ
วันนี้สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ